หนุ่มกรรชัยคว้ารางวัลครั้งใหญ่ ถามตรงจนคว้ารางวัลสูงสุดของประเทศ เปิดใจหนุ่มกรรชัยทำฝันสำเร็จจากดาราพิธีกรฝีปากกล้า ขึ้นแท่นพิธีกรที่มีความสามารถที่สุดในยุค แถมยังเป็นที่ชื่นชอบและขวัญใจประชาชนอีกด้วย ด้วยเอกลักษณ์โดดเด่นคือการถามแรง ถามตรง จนเกิดเป็นประเด็นฮือฮาหลายต่อหลายครั้ง ประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรางวัลนาฏราช ครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มอบให้เป็นรางวัลด้านวิทยุและโทรทัศน์ ทั้งหมด สามสิบเก้า รางวัลด้วย ซึ่งหนึ่งในรางวัลนั้นมีพิธีกรคนเก่งและมากความสามารถอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ได้คว้ารางวัลนาฏราช ครั้งที่ สิบสอง โดยได้รับรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมจากรายการโหนกระแส ซึ่งทางด้านหนุ่มได้เปิดใจกับทางทีมข่าวถึงการได้รับรางวัลในครั้งนี้ว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้รางวัลนี้กับผม และขอบคุณทุกท่านทุกๆคนที่สนับสนุน ดีใจมากๆ เพราะรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ผมเองหมายตามมานานแล้ว แต่ไม่เคยได้สักที และไปร่วมงานมาหลายปีหวังว่าปีนี้จะได้ ปีนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าติด ปรากฏว่าได้ ก็ดีใจครับ แต่เสียใจตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปขึ้นรับเองกับมือ แต่วันนี้เราดีใจและภูมิใจมากแล้วที่ได้รับรางวัลนี้ ขอบคุณแฟนๆรายการและขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ผลักดันให้ตัวผมเองได้มาถึงจุดนี้ ได้พิสูจน์ตัวเองว่าคนไม่เคยทำรายการข่าวมาก่อนในชีวิต ไม่เคยรู้จักคำว่ารับผิดชอบในการทำงานเกี่ยวกับข่าวมาก่อน แต่วันนี้ทุกคนมีทั้งคำชมและคำต่อว่า ต้องขอบคุณคำชมทุกๆคำด้วย ขอบคุณทุกๆคำต่อว่า นั่นคือกระจกบานใหญ่ของผม และทุกครั้งที่มีใครตำหนิหรือต่อว่า ผมจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์ของผม และครั้งต่อไปนี้จะไม่ทำอีก ผมเชื่อว่านั่นคือแรงผลักดันที่ทำให้ผมมีวันนี้ด้วย ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของหนุ่มกรรชัยกันเลยก็ว่าได้ อย่างที่ว่าหนุ่มกรรชัยได้เผยไว้ว่า เขาเฝ้ามองรางวัลนี้มาเป็นเวลานาน และเมื่อถึงวันนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จดังที่หวัง เพราะความสามารถของตัวเองจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับพิธีกรคนนี้จริงๆค่ะ เชื่อว่ารางวัลนี้จะเป็นเครื่องยืนยันความสามารถทางด้านพิธีกรของคุณหนุ่มได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว